ประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้ผ่านพ้นไปแล้วอย่างยิ่งใหญ่งดงามตระการตา สร้างความประทับใจแก่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเป็นอย่างหลาย นอกจากความงดงามของต้นเทียนที่ยังคงเอกลักษณ์ของสกุลช่างเมืองอุบลแล้ว ประติมากรรมเทียนนานาชาติร่วมสมัย เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สร้างความประทับใจแก่นักท่องเที่ยวที่ได้เข้าไปชมผลงานเป็นอย่างหลาย มื้อนี้อุบลเด้อสิพาท่านผู้ชมไปพบกับสองศิลปินตัวแทนชาวไทย ที่ได้รับเลือกเข้าร่วมกิจกรรมในเทื่อนี้
ชื่อสุนันทาผาสมวงศ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อตาค่ะ จบการศึกษาระดับปวช และปวส ที่วิทยาลัยอาชีวะอุบลราชธานี แล้วก็ไปเรียนต่อระดับปริญญาตรีและปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ
ผมพิทยานะครับ บุญลาเป็นศิลปินอิสระ แต่ก่อนเคยรับราชการสอนศิลปะที่วิทยาลัยศึกษาคณะศิลปกรรม ครับก็ดีใจครับเพราะว่าปีละครั้งแล้วก็ศิลปินไทยก็คงได้รับการคัดเลือกจากหลายฝ่ายครับจากทททจาก ผู้มีความรู้เกี่ยวกับศิลปะ ก็ใช้คนที่เหมาะสมแล้วก็คนที่มี ประสบการณ์เกี่ยวกับงานประติมากรรมครับก็ดีใจครับ
เรามีความตื้นตันใจมากที่เขาไว้ใจเรา เชื่อใจเราว่าเราจะทำได้อะไรเงี้ยค่ะ อันนี้อันนี้เราภูมิใจมากและอยากทำแบบเต็มที่ ตอนนั้นเราบอกอาจารย์ด้วยซ้ำว่า อาจารย์ไม่ต้องให้ตังค์หนูก็ได้ หนูจะมาให้อาจารย์เลย ซึ่งอาจารย์เขาทุกคนไม่อยากไม่อยากจะเชื่อว่าเขาตามเราตลอดเขาติดตามเราว่าเราทำอะไร มีผลงานอะไรเนี่ยเขาตามเราตลอดเรารู้สึกดีค่ะ คอนเซปต์เป็นเรื่องของ Her Story ปีนี้เป็นเรื่องของผู้หญิง ผู้หญิงสำหรับเราคืออะไร ผู้หญิงในอีสานคืออะไร สำคัญที่สุด เราต้องทำสิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำงานศิลปะ คือเราต้องทำในสิ่งที่เรารู้มากที่สุด ไม่ใช่ไปหยิบเรื่องของคนอื่นมาทำ สิ่งที่เรารู้มากที่สุดเกี่ยวกับผู้หญิงคือแม่เราคือ inspiration แรกก็คือความรู้สึกแรกเลยเรามองเห็นแม่ของเรา แม่เราเป็นต้นแบบของชีวิตของเรา ก็เลยถ่ายทอดผ่านมุมมอง เรามองแม่เรา แม่เราคือบ้านหลังใหญ่ ที่โอบอุ้มเราด้วยสายใยแห่งความรักทำให้เราเป็นวันนี้มีวันนี้ ก็เลยใช้ฟอร์มของร่างกายของแม่เรา ที่ผู้หญิงทุกคนก็มีก็คือหน้าอก เติบโตมาเราก็อยู่ตรงนี้แล้วอ่ะกินนมแม่อยู่กับแม่อยู่ตรงนี้เรารู้สึกอบอุ่น เราก็เลยเลือกเลือกใช้ทัศนธาตุของเส้นโค้ง ซึ่งมันมีความอ่อนนุ่มเราเลือกใช้สายใยแห่งความรักที่ใช้เส้นโค้งเรียงร้อยกันไปเรื่อยๆโดยไม่มีจุดเชื่อมต่อ มันไม่มีวันสิ้นสุด
สำหรับผมที่เขียนในคอนเซปต์ไปก็คือผู้หญิงต้องรับภารกิจที่ยิ่งใหญ่ ครับยอมที่จะสูญเสียอิสรภาพเสรีภาพ บางส่วน เพื่อที่จะมารับผิดชอบบุพการีพ่อแม่ ตัวเองสังคมและก็ลูกนะครับ ก็ถือว่าเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่ยอมเสียสละหลายๆอย่างเพื่อมารับผิดชอบตัวนี้ผมใช้คำว่าเป็นหัตถการมาลัยดอกไม้ก็คือเป็นหัตถการที่ที่ผู้หญิงภูมิใจพอใจที่หอมหวานหอมหวนนะ ก็เลยสื่อความหมายที่เป็นเหล็กจะเห็นเหล็กอยู่สี่เส้นที่เป็นสีทองตอนนี้ก็สื่อความหมายก็คือเป็นแกนหลักที่จะค้ำจุนผู้หญิงที่ภูมิใจเต็มใจที่จะที่จะยอมจำกัดเสรีภาพบางส่วนที่ตัวเองน่าจะมีเพื่อรับภารกิจอันอันยิ่งใหญ่ตัวนี้นะครับตอนนี้คือความหมายสำหรับรูปหัวใจก็คือเป็นความรักนะครับผู้หญิงเต็มด้วยความรักอย่างที่บอกมีความรักเป็นพื้นฐานของผู้หญิงโดยธรรมชาติและก็โดยสัญชาตญาณ ส่วนรูปนกผีเสื้อก็คือเป็นสื่อความหมายก็คือความใฝ่หา อิสรภาพเสรีภาพถึงแม้จะใฝ่หาอิสรภาพเสรีภาพก็ยังในกรอบของความรัก งานเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมมันต้องมีคนสืบทอดเป็นรุ่นเป็นช่วงนะครับ เป็นรุ่นรุ่นเป็นช่วงนะในงานเทียนประเพณีเทียนแบบอนุรักษ์หรือเทียนแบบ พุทธศิลป์ก็เหมือนกันก็จะมีคนรุ่นหลังที่ก็ไปเรียนรู้ไปช่วยงานในชุมชนคนทำเทียนนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ ก็มีคนรุ่นหลังที่เข้าไปสืบต่อสืบสานต่อทีนี้ทางศิลปะเทียนการแกะสลักเทียนนานาชาตินี่ก็จะหลากหลายขึ้นอีกอย่างนึงคือเพิ่มเทคนิควิธีการ เทคนิคในการสร้างเทียนการผสมสีการอะไรต่างๆซึ่งบางครั้งคนต่างชาติมานะครับเขาก็มีเทคนิควิธีการของเขาซึ่งเราก็ได้ได้รับส่วนนี้เด็กของเราก็ได้รับส่วนนี้รวมทั้งตัวศิลปินเองตัวศิลปินที่อยู่เมืองไทยหรือช่างแกะสลักเทียนเองก็จะได้รับบางเรื่องใหม่ๆนะครับเทคนิคของการทำเทียนอย่างของของไต้หวันนี่เขาสวยเขามีเทคนิคการทำสีเทียนที่สวยมากซึ่งเด็กนักศึกษาที่เข้าไปช่วยงานของไต้หวันก็จะจะได้เทคนิคได้ความรู้ได้ได้วิธีการใหม่ๆนะครับนอกเหนือจากที่เคยเรียนจากรุ่นครูบาอาจารย์หรือช่างโบราณ
พอเรามาเจอน้องๆน้องๆพยายามที่จะช่วยเราในขณะที่เขาไม่ได้รู้เรื่องศิลปะโดยแท้เหมือนที่เรารู้เรื่องอะเราไม่ได้พยายามบอกให้เขาเข้าใจแต่เราพยายามบอกว่า เนี่ยมันคืองานของทุกคนน่ะพอมันเสร็จออกมาทุกคนมีส่วนร่วมที่มันให้มันเป็นแบบนี้เราทำยังไงเราผ่านไปด้วยกันเราจะทำยังไง เด็กๆทุกคนน่ารักค่ะเด็กอาชีวะน่ารักน่ารักค่ะน่ารัก
ประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี นอกจากจะเป็นงานที่แสดงออกถึงการยึดมั่น สืบสานงานบุญทางพระพุทธศาสนาอย่างเคร่งครัดของชาวเมืองอุบลราชธานี ยังเป็นงานที่แสดงออกถึงวิวัฒนาการทางศิลปะของสกุลช่างเมืองอุบล ที่มีอยู่มากมายหลายแขนง และยังคงผลิตผลงานศิลปะอย่างต่อเนื่อง รวมไปถึงผลงานประติมากรรมเทียนนานาชาติร่วมสมัยในเทื่อนี้